หอยลายผัดพริกเผาครับ ผัดยังไงให้อร่อย เนื้อหอยหวานฉ่ำ เดี๋ยวมาดูวิธีทำครับ วันนี้พ่อบ้านแจกสูตรการผัดหอยลายครับ เนี่ยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย อันดับแรกเราไปเลือกหอยลายก่อนครับ เลือกหอยลายที่สดแล้วก็ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นเราจะเจอแต่เปลือกไม่เจอเนื้อหอยลายเลย เอาละเสร็จแล้วเรามาตำเครื่องครับ ตำพริกกับกระเทียม เนี่ยครับ เหมือนที่เราทำผัดกะเพราครับ ตำแค่พอหยาบๆครับ ได้แค่นี้พอเลย จากนั้นเราไปเตรียมอย่างอื่น มีหั่นพริกชี้ฟ้าแล้วก็เด็ดใบโหระพาเตรียมไว้ครับ ขั้นต่อไปเราไปเตรียมหอยลายครับ ล้างให้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วเราสะเด็ดน้ำไว้ จากนั้นเราตั้งกระทะให้ร้อนเลยครับ เอาหอยลายของเรามาคั่ว แบบนี้เลย เราจะคั่วเพื่อให้เขาอ้าปากออกนะครับ เวลาเราทานเราจะได้ทานง่ายๆ เนี่ยครับ เปลือกเขาจะอ้าปากออกแบบนี้ แล้วก็เขาก็จะคายน้ำเขาออกมานะครับ น้ำหอยเนี่ยเราจะไม่ทิ้ง เดี๋ยวเราจะเอาใส่เวลาเราผัดไปด้วย จะทำให้ผัดหอยลายของเราอร่อยครับ เทน้ำออกแล้วก็เดี๋ยวเราไปแกะเปลือกออกข้างนึงครับ ให้เหลือฝาแค่ข้างเดียว เนี่ยครับ น้ำหอยลายเราก็ไม่ทิ้ง แล้วก็ใส่ไว้ด้วย เดี๋ยวเราเอาลงผัดด้วยกัน จากนั้นตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันหมูลงไป น้ำมันหมูเราเจียวไว้ใช้เองครับ เราจะผัดพริกกระเทียมให้หอมเลยนะครับ วิธีการผัดหอยลายก็ไม่ได้ยากนะครับ มันอยู่ที่ขั้นตอนการทำนี่แหละครับ ความอร่อย เนี่ยครับ เราผัดหอมกระเทียมให้หอมดีแล้ว จากนั้นเราใส่พริกเผาครับ น้ำมันหอย เดี๋ยวเราตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับ ปรุงรสแค่นี้เลย เราได้ความเค็มจากพริกเผาอยู่แล้ว แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลแค่นี้ก็พอครับ จากนั้นเราผัดให้เข้ากัน ตรงนี้มันจะเหมือนการผัดทำน้ำซอสนะครับ เนี่ยครับ ใส่น้ำไปสักหน่อยนึง เดี๋ยวชิมรสดูครับ เมื่อเราผัดเป็นน้ำซอสให้มันสุกดีแล้วเนี่ย หอยเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราเอาหอยมาคลุก ขั้นตอนมันก็เสร็จเลยครับ นี่ เอาละรสชาติมันได้ที่แล้ว แล้วก็หอยของเราลงมาคลุก ใส่พริกชี้ฟ้า ใส่ใบโหระพา จากนั้นเราคลุกให้เข้ากันครับ ผัดผัดไปครับ ให้ซอสเขาเข้าไปในหอย หอยเราก็คั่วจนสุกเรียบร้อยดีแล้ว ใบโหระพาก็ส่งกลิ่นหอม เนี่ยครับ อื้อหือ หิวเลยครับ ผัดไปก็น้ำลายไหลไป หอยตัวใหญ่ๆ น่ากินมากครับ เนี่ยครับ พ่อบ้านเคยสั่งแล้วเจอแต่หอยลายตัวเล็กๆ ซื้อไปก็เจอแต่เปลือกครับ ไม่เจอตัวหอยเลย แต่วันนี้ไปได้หอยลายที่ตัวใหญ่ๆ แล้วก็สดมากด้วย ก็เลยจัดเลยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว หอยลายผัดพริกเผา เนี่ยครับ น่ากินมาก รสชาติอร่อยเลยวิธีนี้ หอยหวานฉ่ำเลยครับ เราไม่ได้ทิ้งน้ำหอยเราน้ำหอยผัดไปด้วย อร่อยมากครับ วิธีนี้จะทำให้ผัดหอยลายของเราอร่อยขึ้นเยอะเลยครับ เคล็ดลับอยู่ที่เลือกหอยตัวใหญ่ๆครับ แล้วก็น้ำหอยอย่าทิ้ง ลองไปทำดูนะครับ